ไปที่เนปาลอีกรอบหนึ่งนะพยายามอย่างเต็มที่ในการติดต่อสื่อสารนะ
ค่ะอา พยายามสัญญาณยากจริงๆ
ถ้าคุณทศพลอยู่ในสายแล้วก็เดี๋ยวจะรายงานเข้ามานะครับคุณทศพลครับ คุณทศพลครับ
ครับผมเมื่อวานนี้ผมเดินทางด้วยเที่ยวบิน ที จี สามเก้าครับก็มี
ค่ะ
delay ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าครับมาถึงที่กรุงกาฐมาณฑุของเนปาลเนี่ยก็ประมาณบ่ายสามโมงแล้ว พอมาถึงเนี่ย คนเยอะมากครับแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นทีมข่าวจากนานาประเทศรวมถึงประเทศไทยแล้วก็จะเป็นทีมช่วยเหลือต่างๆเพราะว่าจากที่เห็นจากบนเครื่องบินนะครับคือมีเครื่องบินลำเลียงของกองทัพนานาประเทศทั้งจีนสหรัฐของไทยยังยังมาไม่ถึงครับช่วงนั้นลงจอดกันค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็ค่อยๆนำเสบียงอาหารและสิ่งบรรเทาทุกข์ลงมาจากเครื่องบินนะฮะ พอเข้ามาถึงเนี่ยผมก็ได้เก็บกระเป๋าเดินทางมาจะเห็นได้ว่าตรงบริเวณร้านขายซิมการ์ดของทางสนามบินเนี่ยมีคนต่อแถวซื้อเยอะมากส่วนใหญ่จะเป็นพวกหน่วยกู้ภัยที่ต้องใช้มือถือนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับเพราะว่าระบบโทรคมนาคมเนี่ยถือว่าได้ฟื้นฟูขึ้นมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็ยังไม่ดีมากแต่สัญญาณที่มีก็ยังคงมี delay อยู่บ้างนะครับอีกข้อดีอย่างคือว่าอินเทอร์เน็ตก็ได้ฟื้นฟูขึ้นมานะครับจากที่ได้สำรวจตามโรงแรมต่างๆในกรุงกาฐมาณฑุนะครับถ้าอยู่บริเวณที่เป็นพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของสถานทูตไทยสถานทูตอเมริกาเนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตของทางโรงแรมแต่ละที่เนี่ยจะค่อนข้างกลับมาใช้ได้เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแม้ว่าจะมีการตัดไฟอยู่บางช่วงนะครับเพราะว่า จากที่สำรวจเนี่ยมีเสาไฟฟ้าหลายจุดเลยทีเดียวที่ว่าแม้จะอยู่ห่างไกลจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวแต่ว่าก็ได้รับความเสียหายครับนั่นคือ ต้องลุ้นหน้างานว่าโรงแรมไหนที่จะมีอินเทอร์เน็ตใช้ อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่ได้คุยกับไกด์ไกด์นักท่องเที่ยวที่ว่าพาผมเดินทางดูรอบเมืองเนี่ยเขาบอกว่าในส่วนของอาคารที่ได้รับความเสียหายได้แตกร้าวส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเป็นอาคารที่มีชั้นใต้ดินหนึ่งหรือสองชั้นลงไปครับผมซึ่งแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลออกมาจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวแต่ว่าถ้าเป็นอาคารที่มี สู่ชั้นใต้ดินเนี่ยส่วนใหญ่จะมีรอยร้าวเกือบหมดเลยแต่ว่าถ้าหากเข้าไปในเมืองเก่าซึ่งว่าเข้าใกล้ศูนย์กลางแผ่นดินไหวเข้าไปหน่อยเนี่ยจะเป็นอาคารที่เก่าๆอายุหลายร้อยปีแล้วส่วนนั้นเนี่ยเขาบอกว่า แหล่งประวัติศาสตร์แหล่งท่องเที่ยวเกือบทั้งหมดเลยเนี่ย พังหมดเลยครับผม บางส่วนอาจจะพังแค่ส่วนหอคอยส่วนหลังคาบ้านแต่ว่ามีหลายที่เดียวที่พังเรียกว่าเป็นลาบเป็นหน้ากลองเลยทีเดียวซึ่งเดี๋ยววันนี้ทีมข่าวของเราจะเดินทางเข้าไปสำรวจจุดต่างๆดังกล่าวครับผมซึ่งจะเอาภาพบรรยากาศเนี่ยมารายงานให้ทราบต่อไป อีกประเด็นหนึ่งก็คือหลังจากที่ หลังพบค่ำมาแล้วประมาณสองทุ่มเนี่ยถ้ามาเดินทางเข้ามาในกรุงกาฐมาณฑุจะไม่เห็นแสงไฟเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอันตรายต่อการขับรถลามากเพราะเหมือนกับว่ารัฐบาลเขาจำเป็นต้อง ประหยัดไฟในส่วนนั้นปิดไฟทั้งหมดเลยครับจะเห็นไฟเนี่ยจะเป็นส่วนของทางโรงแรมหรู โรงแรมที่สามดาวขึ้นไปที่ว่าเขามีเครื่องปั่นไฟของตนเองสามารถนำมาใช้บริการให้ไฟฟ้าได้แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยตามท้องถนน ไฟตามให้สัญญาณเส้นทางต่างๆเนี่ยไม่มีเลยครับผมงานการขับรถขับราในหลังประมาณสองทุ่มไปแล้วเนี่ยถือว่าอันตรายมาก แต่ว่าจากเท่าที่ดูนะครับร้านค้าร้านรวงต่างๆผมมองว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังปิดอยู่แต่ส่วนที่สามารถเปิดให้ทำการและมีเสบียงอาหารมีข้าวของที่คอยจำหน่ายให้ประชาชนได้ก็จะกลับมาเปิดให้ให้เหมือนเดิมตามปกติครับแต่ว่าก็จากที่ไปสำรวจราคาเนี่ยก็พบว่ามีราคาขึ้นมาเล็กน้อยเพราะว่าเหมือนกับว่าการเสบียงอาหารช่วงนี้ก็ขาดแคลนนะฮะ อีกอย่างนึงคือว่า ประชาชนที่ ไม่ไร้ที่อยู่อาศัยจากที่หลังคาบ้านเรือนของเขาพวกเขาถล่มเนี่ยหรือไม่ก็เป็นประชาชนที่ยังกลัว after shock ซึ่งแม้ตอนนี้ผ่านมาก็เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วก็ถือว่ายัง ไม่รู้สึกเลยครับที่ผมมานี่ไม่รู้สึกเลยก็ยังคงนอนอยู่ตามเต็นท์ต่างๆที่สื่อจากข้อมูลมาก็มีประมาณ ห้าแสน คนนะครับที่ว่าไร้ที่อยู่อาศัย จะมีสองส่วนใกล้ๆจากจุดจากจุดที่ผมอยู่เนี่ยที่เป็นที่พักของคนที่ต้องไร้บ้านนะครับก็มีคนประมาณหมื่นกว่าคนเดี๋ยววันนี้ทางทางเราก็จะเข้าไปสำรวจเช่นกันแต่ว่าจากที่ดูจากข้อมูลต่างๆจากสื่อท้องถิ่นสื่อต่างชาติเนี่ยก็รายงานว่า น้ำปลาน้ำน้ำอาหารเนี่ยขาดแคลนอยู่เมื่อช่วงตอนเย็นประมาณสี่ห้าโมงเย็นเนี่ย มีรถของทางรัฐบาลทางการเนี่ยจอดเพื่อก็มีเห็นคนกรูเข้าไปเพื่อจะแย่งอาหารกันเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไม่ถึงขั้นเกิดเป็นจลาจลก็คือว่าภาพรวมตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างดีกว่าเมื่อสามวันที่แล้วครับจากที่ได้คุยกับท่านเอกอัครราชทูตของไทยเองด้วยนะครับ
อ่ะก็เป็นบรรยากาศจากทางคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทศพลนะครับ
อืม
พยายามที่จะไม่ซักถามเพราะว่าด้วยระบบสัญญาณ
ดีเลย์จริง
ใช่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวอาจจะไม่รู้เรื่องกัน
ๆ ใช่ค่ะ
แต่ยังไงคุณทศพลก็จะติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่นั่นในมุมมองของทาง Spring News เนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามอย่างต่อเนื่องครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องของโรคระบาดตอนนี้เนี่ยกังวลมากนะคะ เมื่อวานนี้มีการเผาไปหลายรายอยู่เหมือนกัน
ก็เริ่มตั้งแต่วันจันทร์แล้วทางการเขาก็สั่งว่าให้นำศพเนี่ยมาเผาเลย
อืม
ครับ
นะคะ เจอจุดไหนเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายศพไปได้ใช่ไหมคะ ก็ต้องนำไม้นำเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อืม
มาเผากันตรงนั้นเลย
ใช่ครับ
อ่ะกลับมาที่บ้านเรานะคะ เดี๋ยวพาคุณ